โอ้ย เอียบเลย นี่ครับ ตัวเอียบๆ งามๆ เลย ไข่เต็มท้อง นี่ กบผู้จะมีคางกระไตดำๆ ซ้ายขวา พี่น้องสังเกตไหม ยิงยาว ตัวผู้จะอยู่ข้างบนนะพี่ๆ น้องๆ ตัวแม่จะอยู่ข้างล่าง นี่ พี่น้องๆ ตากบเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ตัวพอมันกัน ตัวใหญ่แฮง เปียดเปียดเลย ตัวนี้ เปียดเปียด โอ้ย โอ้ย บักเอียบเลย มันจะถอดโคมแล้วนะครับ มันถอดโคมแล้วมั้งครับนี่ โอ้ย ป๊าด พี่น้องครับ สมัยใหญ่เลยครับ กบแม่ตัวนี้